สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2563 ครับ ผมมีไวโอลิน จะมาบรรเลงให้ท่านได้ฟังครับ ผมศึกษาไวโอลินมาใช้เวลาเป็นปีแล้วครับ หลายปีแล้ว แต่ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เป็นดนตรีที่ยากที่สุดสำหรับผมนะครับ เป็น The King of Music ยากมาก ไม่มีขั้นนะครับ ก็พยายามฝึกหัดจากครูบาอาจารย์หลายคน ฝึกจากครูกำแหงทับงาม เป็นครูเก่าอายุ 70 กว่าปีแล้วครับ อยู่ตาม YouTube ผมไปหาท่านท่านก็สอน มีเรื่องหลายเรื่องอยากจะคุยกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกระทรวงศึกษาจะซื้อแท็บเล็ต โดย รัฐมนตรีที่มาคุมกระทรวงศึกษาเป็นเด็กเมื่อวานซืนครับ เป่านกหวีดจนได้ดี ด่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้เกี่ยวกับแท็บเล็ต แต่ตอนนี้จะมาลอกข้อสอบ ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ฟังไวโอลินก่อนนะครับ ครับเพลงระฆังใจ เป็นเพลงที่ไวโอลินของคุณครูกำแหงทับงามท่านเล่นเพราะมากครับ ผมไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ ครับท่านผู้ชมครับกระทรวงศึกษาธิการสั่งปิดเทอมนะครับ ทุกโรงเรียนไม่ปิดเรียนพูดง่ายๆจะไปเปิดว่าพฤษภาไม่เปิดจะไปเปิดเอาเดือนกรกฎาคม ช่วงนี้ว่างครับนักเรียนเพื่อต้องการป้องกันการไปพบหน้าค่าตากันหลายผู้หลายคนในโรงเรียนเกี่ยวกับสวมหน้ากากเกี่ยวกับโควิด -19 นี่แหละครับ อ่ะก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับแต่ว่าความคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อยากจะใช้แท็บเล็ตสอนทางไกลให้แก่นักเรียน ทั่วประเทศไทย ข่าวว่าจะแจกแท็บเล็ตฟรีนะครับม.4 ม.5 ม.6 ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนประถมป.1 ถึงป.6 จะว่ายังไง ครับ สอนใน ห้องเรียนเดี๋ยวนี้ก็พอแรงอยู่นะครับ คนไหนเก่งก็เก่งไปคนไหนไม่เก่งก็ไม่เก่งครับขนาดในโรงเรียนในห้องยังคั้นกันไม่ได้ในระบบโรงเรียนเคารพธงชาติต่างๆก็ยังลำบากลำบนอยู่ มีแผนงานอย่างไร ในขณะที่ท่านเป่านกหวีด <laughs> ท่านด่าท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเละเลยครับ ด่าถึงอีปูนะครับ ทีนี้เป็นไงมาลอกข้อสอบยิ่งลักษณ์กันสิ มาลอกข้อสอบทักษิณ เพราะว่าแท็บเล็ตนี้เป็น แหล่งสัพพวิทยา ไม่จำเป็นต้องไปเรียนในห้องเรียนแล้วไม่จำเป็นต้องไปห้องสมุดแล้วครับดูแท็บเล็ตเนี่ยทักษิณยิ่งลักษณ์เขาคิดไว้ดี คุณก็ไปโจมตีว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันคุณซื้อเที่ยวนี้นะครับ ต้องโปร่งใสนะ ไอเด็กเมื่อวานซืนเอ๋ยไอได้ดีพ้นนกหวีดเนี่ย ผมขยะแขยงพวกคุณพวกกปปสนี่นะ มาเป็นรัฐมนตรีศึกษาแม่มานำกระทรวงศึกษาของผมเนี่ยผม เคยอยู่ที่นั่นมาเลยผมอิดหนาและอาใจครับเอาพวกนกหวีดเอาปี๊ดอะไรต่างๆเนี่ยมาได้ดิบได้ดีอยู่ที่กระทรวงศึกษา อ่ะผมจะเฝ้ามอง เด็กจะได้ประโยชน์อะไรจากการใช้แท็บเล็ตในยุคนี้ในยุคโควิด -19 คุณจะมีวิธีการเอาข้อมูลไปสอนยังไงมีเน็ตในบ้านหรือเปล่าผู้ปกครองเข้ามาร่วมอย่างไร โอ้มันยุ่งยากพอสมควรนะครับ ผมจะติดตามเรื่องนี้นะครับผมจะติดตามเรื่องนี้ไอเด็กเมื่อวานซืนไอ้นกหวีดทั้งหลายจะทำได้อย่างไร นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ